สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเก้าอี้มุมห้อง คลิปวิดีโอนี้มีเนื้อหาเฉพาะ ซึ่งเรียบเรียงข้อมูลมาจากหลายแหล่ง เพื่อเป็นสาระอีกแนวทางหนึ่ง ไม่ได้มีเจตนาลบหลู่สิ่งใด ไม่ได้มีเจตนาสนับสนุนความรุนแรงใดทั้งสิ้น ขอให้ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ปกครองควรให้คำแนะนำเด็กๆ และเยาวชนอย่างใกล้ชิด จัดมาเล่า อี พี ที่ ห้าสิบเจ็ด ชีวิตซึ่งอาจหลงทางเพราะรักที่บกพร่อง ณ เมืองอิปสวิชของประเทศอังกฤษในปี สองพันหก เกิดเหตุอันน่าสะพรึงกลัวเขย่าขวัญคนทั้งเมือง เมื่อมีการพบศพหญิงสาวห้ารายอย่าง หนึ่ง แอนนาลี อัลเดอร์ตัน สอง พอลล่า เครเนล ซึ่งสองรายนี้ได้รับการยืนยันว่าเสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจ สาม เจมมา อดัมส์ สี่ ทาเนีย นิโค ห้า แอนเนต นิโค สามรายนี้ไม่ได้ระบุสาเหตุการเสียชีวิต เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้คนทั้งเมืองเป็นกังวล โดยเฉพาะสุภาพสตรีที่ยังต้องดำเนินชีวิต มีการออกไปทำงาน เดินทางอยู่ภายในเมือง ทุกคนติดตามข่าวสารความเป็นไปของการสืบหาความจริงอย่างเข้มข้น นั่นทำให้เกิดแรงกดดันอย่างมหาศาลต่อเจ้าหน้าที่ผู้ซึ่งรับผิดชอบการตามหาความจริง ตำรวจซับโฟกเปิดการสืบสวนคดีที่มีชื่อรหัสว่า Operation Sumac ขึ้น และเนื่องจากขอบเขตการสืบสวนที่ค่อนข้างกว้าง เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงถูกเกณฑ์จากกองกำลังมาเสริมอีกหลายนาย ในการแถลงข่าว ตำรวจซับโฟกผู้สืบสวนได้เตือนผู้หญิงทุกคนให้อยู่ห่างจากย่านพรมแดนของอิปสวิช เพราะเบื้องต้นเมื่อตรวจสอบประวัติผู้เสียชีวิตดูแล้ว พบว่ามีบางอย่างที่เชื่อมโยงหญิงสาวเหล่านั้นเข้าด้วยกันได้ ก็คืออาชีพหญิงค้าบริการที่พวกเธอทำ วันที่สองธันวาคมปี สองพันหก ประชาชนรายหนึ่งได้พบร่างหญิงสาวในน้ำของเบลสติกบุ๊กที่เนินท็อปใกล้ฮิตเทิลแชมป์เมืองซัฟโฟก ต่อมาถูกระบุว่าเป็นเจมมาส อดัม วัย ยี่สิบห้า ปี เธอเกิดในเคสเกรฟ ถูกพบเห็นครั้งสุดท้ายบนถนนเวสต์เอนด์ในอิปสวิช ที่ซึ่งเธอเคยอาศัยอยู่ อดัมส์หายตัวไปเมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน เวลาประมาณตีหนึ่งสิบห้านาที จนกระทั่งพบร่างของเธออีกครั้งอย่างไร้ลมหายใจ เธอเปลือยกาย แต่ไม่ถูกล่วงละเมิดทางเพศ อดัมส์เคยเป็นเด็กที่โด่งดัง และมาจากครอบครัวชนชั้นกลาง ตั้งแต่เป็นวัยรุ่น เธอติดเฮโรอีน และตัดสินใจทำงานบริการทางเพศ เพื่อหาเงินซื้อยา งานนี้ส่งผลให้เธอต้องตกงานกับบริษัทประกันภัย คู่ครองของเธอในขณะนั้นก็เป็นผู้ใช้เฮโรอีนด้วย และรู้ว่าเธอเป็นคนขายบริการทางเพศ หกวันต่อมาในวันที่ แปด ธันวาคม นักดำน้ำตำรวจค้นพบร่างของทันเยนิโควัย สิบเก้า ปี เพื่อนของอดัมส์ที่หายตัวไปตั้งแต่วันที่ สามสิบ ตุลาคม ร่างถูกพบในน้ำที่โรงสีคอฟด็อก นอกเมืองอิปสวิช ไม่มีหลักฐานการล่วงละเมิดทางเพศ และการชันสูตรพลิกศพไม่สามารถระบุสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัดได้ นิโคเข้าเรียนที่ Chantry High School แต่ออกจากบ้านตอนอายุ สิบหก ปี เพื่อไปอาศัยอยู่ในหอพัก เธอทำงานบริการทางเพศเพื่อหาเงิน เนื่องจากติดเฮโรอีนและโคเคน เดิมทีเธอเคยทำงานในสถานอาบอบนวด แต่ถูกขอให้ออกเพราะสงสัยว่าเธอกำลังเสพยาอยู่ แม่ของเธอไม่รู้ว่าเธอเป็นพนักงานขายบริการ และคิดว่าเธอเคยทำงานในบาร์หรือร้านทำผม ต่อมาเมื่อวันที่ สิบ ธันวาคม เหยื่อรายที่สามถูกพบโดยประชาชนในพื้นที่ป่าใกล้แนกตัน เหยื่อถูกระบุภายหลังว่าเป็นแอนนาลี อัลเดอร์ตัน อายุ ยี่สิบสี่ ปี คุณแม่ลูกหนึ่ง ซึ่งขณะนั้นเธอกำลังตั้งครรภ์ได้ประมาณ สาม เดือนแล้ว เธออาศัยอยู่ในโคเชสเตอร์ เอสเซ็กซ์ อัลเดอร์ตันหายตัวไปเมื่อวันที่ สาม ธันวาคม และถูกพบเห็นครั้งสุดท้ายบนรถไฟ เวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบสามนาที จากฮาร์วิชไปยังแมนนิงทรี เธอลงจากรถไฟที่แมนนิงทรีเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาที ก่อนขึ้นรถไฟอีกขบวนไปยังอิปสวิช ถึงเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาสี่สิบสามนาที ตามคำให้การของตำรวจ แอลเดอร์ตันขาดอากาศหายใจ และพบว่าร่างกายเปลือยเปล่า เธอถูกวางอยู่ในท่าไม้กางเขน ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง หลังจากที่พ่อแม่ของเธอแยกทางกัน แอลเดอร์ตันย้ายไปไซปรัสกับแม่ของเธอ ต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด พวกเขาย้ายกลับมาที่อิปสวิช แอลเดอร์ตันเข้าเรียนที่โรงเรียนมัธยมโคเปิลสตัน และได้คะแนนดีในการสอบของเธอ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด แอลเดอร์ตันเริ่มติดยาหลังจากที่พ่อของเธอเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งปอด เมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคม ตำรวจประกาศว่าพบร่างของผู้หญิงอีกสองราย โดยในวันที่ สิบสี่ ธันวาคม ตำรวจได้ยืนยันร่างหนึ่งในชื่อพอลล่าเครเนล อายุ ยี่สิบห้า ปี เธอเกิดในนอร์ทัมเบอร์แลนด์ และอาศัยอยู่ในอิปสวิช เธอหายตัวไปเมื่อวันที่ สิบ ธันวาคม เวลาประมาณเที่ยงคืน ยี่สิบ นาที ร่างของแคนเนลถูกพบพร้อมๆกับร่างของเหยื่ออีกรายหนึ่งอย่างนิโค ร่างทั้งสองถูกพบในแนกตัน ใกล้กับทางออกเลฟิงตันของเครื่องบิน เอ หนึ่งหนึ่งห้าหก ประชาชนรายหนึ่งได้เห็นร่างของแครนเนลจากถนนสายหลักห่าง ยี่สิบ ฟุต คือราว หก เมตร และเฮลิคอปเตอร์ตำรวจซึ่งถูกส่งไปยังที่ตรงนั้น ก็ได้พบร่างของนิโคอยู่ในบริเวณใกล้เคียงด้วย ร่างของเคนเนลถูกพบว่าเปลือยกายแต่ไม่ถูกทำร้ายทางเพศ การชันสูตรพลิกศพรายงานว่าเธอถูกสังหารด้วยการกดทับที่คอ แคนเนลเคยให้ความเห็นเกี่ยวกับฆาตกรรมครั้งล่าสุดด้วยการให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวโดยระบุว่าแม้คนร้ายจะทำให้เธอระมัดระวังในการขึ้นรถแต่เธอก็ยังต้องทำงานต่อไปเพราะฉันต้องการเงิน แคนเนลย้ายไปที่อีสต์แองเกลียสิบปีก่อนที่เธอจะเสียชีวิตหลังการหย่าร้างของพ่อแม่เธอ แคนเนลมีลูกสามคนกับสามีทั้งหมดได้รับการดูแลและได้กลายเป็นลูกบุญธรรมเนื่องจากการติดยาของเธอ ต่อมาเมื่อวันที่สิบห้าธันวาคม ตำรวจยืนยันว่าอีกร่างคือแอนเนตนิโคอายุยี่สิบเก้าปีเธอเปลือยกายแต่ไม่ถูกล่วงละเมิดทางเพศและยังถูกตรึงอยู่ในท่าไม้กางเขน เธอเป็นแม่คนหนึ่งจากอิปสวิช ตอนแรกคิดว่าเธอหายตัวไปเมื่อวันที่สี่ธันวาคม แต่ในการไต่สวนพบว่าเธอถูกพบเห็นครั้งสุดท้ายในใจกลางเมืองอิปสวิชเมื่อวันที่แปดธันวาคม ครอบครัวของเธอรายงานว่าเธอหายตัวไปหลังจากที่พวกเขาเริ่มกังวลเกี่ยวกับข่าวการฆาตกรรมครั้งอื่นๆนิโคเป็นเหยื่อที่อายุมากที่สุด เธอเคยติดยาตั้งแต่ปี สองพัน ไม่นานหลังจากจบหลักสูตรช่างเสริมสวยที่ซัฟโฟล์คอลเลจ หลังจากนั้นไม่นานเธอเริ่มงานบริการทางเพศเพื่อหาเงินซื้อยา หลังจากย้ายไปที่สมาคมเคหะบ้านจากสภาของเธอแล้วนิโคขอให้แม่ของเธอดูแลลูกชายให้เพราะช่วงก่อนจะเสียชีวิตเธอคิดว่าจะอยู่กับชายคนหนึ่งในอิปสวิช ระหว่างการแถลงข่าววันที่สิบสามและสิบสี่ธันวาคม ผู้กำกับการนักสืบเปิดเผยว่าตำรวจเชื่อว่าสถานที่ที่พบร่างทั้งห้านั้นเป็นเพียงสถานที่ฝังร่าง ซึ่งไม่ใช่ที่เกิดเหตุ เหยื่อทั้งหมดถูกกระทำณที่อื่นก่อนถูกส่งไปยังสถานที่ต่างๆที่พวกเขาค้นพบร่างในภายหลัง เสื้อผ้าและเครื่องประดับสตรีบางรายการรวมทั้งกระเป๋าถือเสื้อแจ็คเก็ตได้รับการเก็บกู้ และกำลังได้รับการทดสอบทางนิติเวชเพื่อพิสูจน์ว่าเป็นของเหยื่อหรือไม่ ในระหว่างการแถลงข่าวมีการระบุถึงว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจกว่าสามร้อยนายเข้ามามีส่วนร่วมในการสืบสวนสอบสวนและยังมีเจ้าหน้าที่รับโทรศัพท์ สี่ร้อยถึงสี่ร้อยห้าสิบ คนทุกวัน ในวันที่สิบห้าธันวาคมเว็บไซต์ของตำรวจซัฟโฟล์เปิดเผยว่ามีการโทรติดต่อไปยังตำรวจเกี่ยวกับการสอบสวนรวมทั้งสิ้น เจ็ดพันสามร้อย ครั้ง เมื่อวันที่สิบแปดธันวาคม จำนวนเจ้าหน้าที่ซึ่งเกี่ยวข้องในการสอบสวนได้เพิ่มขึ้นเป็นหกร้อยห้าสิบนาย จำนวนการโทรที่ได้รับเกี่ยวกับคดีนี้เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งหมื่น ครั้ง ในการสืบสวนมีการจับตัวผู้ต้องสงสัยสองครั้ง เมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคม ปี สองพันหก ตำรวจซัฟโฟกรายงานว่าพวกเขาได้จับกุมตัวชายวัย สามสิบเจ็ด ปี ในข้อหาฆาตกรรมผู้หญิงทั้ง ห้า คน ชายคนนี้ถูกจับเมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีที่บ้านในทิมลี่เซนต์มาติน ใกล้กับเฟริกสโตซัฟโฟก ผู้พิพากษาขยายเวลาการควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยออกไปอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สูงสุดไม่เกิน เก้าสิบหก ชั่วโมง ตามกฎหมายของอังกฤษ ต่อมาวันที่ สิบเก้า ธันวาคม เวลาตีห้า ตำรวจจับกุมตัวผู้ต้องสงสัยคนที่สอง เป็นชายวัย สี่สิบแปด ปี ที่บ้านพักในอิปสวิช ด้วยข้อหาฆาตกรรม รุ่งขึ้น วันที่ ยี่สิบ ธันวาคม ตำรวจได้รับอนุญาตให้ขยายเวลาออกไป สามสิบหก ชั่วโมง เพื่อสอบปากคำผู้ต้องสงสัยคนที่สองในสถานกักกัน จากนั้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม ได้มีการออกแถลงการณ์ร่วม โดย ดี อี เอส กันและไมเคิลคริม อัยการอาวุโสของ Crown Prosecution Service ในซัฟโฟก ประกาศว่าผู้ต้องสงสัยคนที่สอง ซึ่งระบุตัวว่าเป็นสตีฟ ไรท์ ถูกตั้งข้อหาฆาตกรรมผู้หญิงทั้งห้าคน ตำรวจกล่าวว่าผู้ต้องสงสัยคนแรก ซึ่งไม่ได้ระบุชื่ออย่างเป็นทางการ ได้รับการประกันตัวจากตำรวจแล้ว
ประวัติผู้ต้องสงสัยรายที่สอง สตีเวน เจอรัน เจมส์ ไรท์ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ที่เออร์ปิงแฮม นอร์ฟริก ประเทศอังกฤษ ไรท์เข้าร่วมกองทัพเรือหลังออกจากโรงเรียนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด เขาได้แต่งงานมีลูกชายหนึ่งคน หลังจากนั้นไม่นานทั้งคู่หย่าร้างกันในเวลาต่อมา จากนั้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด เขาได้แต่งงานกับผู้หญิงอีกคนหนึ่ง ซึ่งก็แยกกันอยู่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด และทำเรื่องหย่าร้างในเวลาต่อมา ไรท์ทำงานเป็นพนักงานท่าเรือ เป็นสจ๊วตใน คิว อี ทู เป็นคนขับรถบรรทุก เป็นบาร์เทนเดอร์ และก่อนที่เขาจะถูกจับกุม เขาเป็นคนขับรถบรรทุกยกของ ฟอร์คลิฟต์ เขากลายเป็นพ่ออีกครั้งกับคนรักอีกคนหนึ่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ไรท์สร้างหนี้ก้อนโต โดยส่วนใหญ่มาจากการพนัน และเพิ่งถูกประกาศล้มละลาย ไรท์พยายามฆ่าตัวตายสองครั้ง ครั้งแรกด้วยพิษคาร์บอนมอนอกไซด์ และครั้งที่สองในปี สองพัน ด้วยการใช้ยาเกินขนาด ต่อมาในปี สองพันหนึ่ง ไรท์ได้พบกับแฟนคนสุดท้ายของเขาที่เฟลิกสโต คือพาเมล่าไรท์ นามสกุลที่ใช้ร่วมกันเป็นเรื่องบังเอิญ พวกเขาย้ายไปที่บ้านในอิปสวิชด้วยกันในปี สองพันสี่ ไรท์ยอมรับเสมอว่าเขาได้จ่ายค่าบริการทางเพศ ครั้งแรกของเขาเป็นในขณะที่อยู่กองทัพเรือ และต่อเนื่องมาตลอดชีวิตของเขา
เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม ปี สองพันหก ไรท์ปรากฏตัวต่อหน้าผู้พิพากษาในอิปสวิชและถูกคุมขังอยู่ในความดูแล การพิจารณาคดีของเขาเริ่มขึ้นในวันที่ สิบหก มกราคม ปี สองพันแปด คณะลูกขุนที่สอง ชายเก้าคนและหญิงอีกสามคน ได้รับเลือกหลังจากสมาชิกในคณะลูกขุนที่หนึ่งไม่สามารถให้บริการต่อไปได้ เนื่องจากสุขภาพไม่ดี ศาลได้ยินว่าร่างของแอนนาลี แอลเดอร์ตันและแอนเนต นิโคลถูกวางโดยเจตนาในตำแหน่งไม้กางเขนอย่างไร มีหลักฐาน ดี เอ็น เอ ที่เชื่อมโยงสตีฟ ไรท์กับเหยื่อสามคน และหลักฐานเส้นใยก็เชื่อมโยงเขากับเหยื่อด้วย ฝ่ายจำเลยโต้แย้งว่าไรท์แวะเวียนมาใช้บริการทางเพศ และมีเพศสัมพันธ์กับเหยื่อทุกคน ยกเว้นทาเนียนิโค ซึ่งเขาซื้อเธอมาโดยมีเจตนาจะมีเพศสัมพันธ์ ทว่าเขาก็เปลี่ยนใจและส่งเธอกลับไปยังย่านโคมแดงของอิปสวิช สิ่งนี้ขัดแย้งกับคำกล่าวก่อนหน้านี้ของไรท์เมื่อตำรวจหยุดเขาไว้ที่อำเภอในช่วงเช้าตรู่ เขาบอกเป็นนัยว่าเขาไม่รู้ว่าเขาอยู่ในย่านโคมแดง และกำลังขับรถไปรอบๆ เพราะเขานอนไม่หลับ ซึ่งแฟลตให้เช่าของไรท์ก็ตั้งอยู่ในพื้นที่ย่านโคมแดง คณะลูกขุนถูกนำตัวไปยังสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้ รวมทั้งภายนอกบ้านเช่าของไรท์และบริเวณที่พบเหยื่อ อัยการแนะนำว่าไรท์อาจไม่ได้ทำคนเดียว เนื่องจากศพของแอนนาลี แอลเดอร์ตันห่างจากถนนไปบ้าง แต่ก็ไม่มีหลักฐานว่าร่างของเธอถูกลากโดยคนคนเดียว ในการสรุปของเขา ผู้พิพากษาเรียกร้องให้คณะลูกขุนเลิกใช้อารมณ์ การสูญเสียชีวิตเหยื่อทั้งห้ารายนี้เป็นโศกนาฏกรรมอย่างชัดเจน คุณมีแนวโน้มที่จะเห็นอกเห็นใจผู้เสียชีวิตและครอบครัวของพวกเขา ความเห็นอกเห็นใจของคุณต้องไม่กระทบกระเทือนคุณ คุณอาจมองว่าวิถีชีวิตของพวกเธอมีความไม่ชอบมาพากล ไม่ว่าพวกเธอจะใช้ยาอะไรก็ตาม งานที่พวกเธอทำไม่มีใครมีสิทธิ์ทำอันตรายใดๆกับผู้หญิงเหล่านี้ อย่าว่าแต่สังหารพวกเธอเลย ต่อมาเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ หลังการพิจารณาคดี แปด ชั่วโมง คณะลูกขุนกลับคำตัดสินอย่างเป็นเอกฉันท์ต่อไรท์ในข้อหาฆาตกรรมทั้งห้าข้อ การพิจารณาคดีฆาตกรรมถือเป็นการจำคุกตลอดชีวิตโดยอัตโนมัติ แต่ผู้พิพากษาสามารถตัดสินได้ว่าไรท์มีสิทธิ์ได้รับทัณฑ์บนหรือไม่ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ ไรท์ถูกตัดสินให้จำคุกตลอดชีวิต ผู้พิพากษาเสนอให้รอลงอาญา เนื่องจากคดีฆาตกรรมเกี่ยวข้องกับการวางแผนในระดับที่สำคัญ สมาชิกในครอบครัวบางคนรู้สึกว่าไรท์สมควรได้รับโทษประหารชีวิต เครก แบรดชอว์ พี่เขยของพอลล่า เครเนล กล่าวว่า อาชญากรรมเหล่านี้สมควรได้รับโทษสูงสุด และนั่นก็มีความหมายได้เพียงสิ่งเดียวเท่านั้น แต่บิดาของเจมมาส อดัมกล่าวว่า ข้าพเจ้ารู้สึกโล่งใจและยินดีเป็นอย่างยิ่งสำหรับทุกๆครอบครัวที่บัดนี้คดีได้จบลงแล้ว และตอนนี้เราก็สามารถเริ่มต้นชีวิตของเราได้แล้ว นายกรัฐมนตรีกอร์ดอนบราวน์กล่าวว่า คดีนี้เป็นตัวอย่างของความสำคัญของฐานข้อมูล ดี เอ็น เอ แห่งชาติ การฆาตกรรมได้เน้นย้ำความสนใจของสื่อมวลชน ในประเด็นความขัดแย้งหลายประเด็นของการเมืองอังกฤษ ประเด็นแรกคือการค้าประเวณีในสหราชอาณาจักร การฆาตกรรมได้เน้นย้ำถึงความเปราะบางของผู้ให้บริการทางเพศ และรัฐบาลขาดการดำเนินการ ไม่ว่าจะเป็นการลงโทษมากขึ้น โดยหวังว่าจะลดจำนวนผู้ให้บริการทางเพศตามท้องถนน ไปสู่ซ่องโสเภณีที่ถูกกฎหมาย และมาตรการอื่นๆ เพื่อปรับปรุงความปลอดภัยของผู้หญิง หรือเพื่อกำหนดเป้าหมายความต้องการขายบริการทางเพศ ผ่านการดำเนินคดีกับลูกค้า เช่นเดียวกับที่ทำในสวีเดน รัฐบาลได้เคลื่อนไปในทิศทางของกฎหมาย ต่อต้านการค้าประเวณีที่เข้มงวด ซึ่งกำหนดเป้าหมายไปที่ลูกค้า เมื่อถึงจุดหนึ่ง รัฐบาลได้พิจารณาอนุญาตให้มีซ่องโสเภณีขนาดเล็ก แต่ยกเลิกแผนนี้ไป หลังจากที่กลัวว่าสถานประกอบการดังกล่าว จะนำแมงดาและผู้ค้ายาเข้ามาในพื้นที่อยู่อาศัย ในทางกลับกัน กฎหมายกลับเข้มงวดขึ้น พระราชบัญญัติตำรวจและอาชญากรรมปี สองพันเก้า กำหนดให้การจ่ายค่าบริการทางเพศกับโสเภณีซึ่งถูกบังคับ ถือเป็นความผิดทางกฎหมาย ลูกค้าสามารถถูกดำเนินคดีได้ แม้จะไม่ทราบว่าโสเภณีถูกบังคับ ประการที่สองคือการใช้ยาเสพติด โสเภณีข้างถนนในสหราชอาณาจักร มีประวัติการใช้สารเสพติด และการค้าประเวณี เป็นวิธีหนึ่งในการหาเงินซื้อยา เป็นที่ทราบกันดีว่าเหยื่อทั้งห้ารายก็เป็นเช่นนั้น ทางด้านละคร แผนกละครของ บี บี ซี ได้จัดทำบทละครเกี่ยวกับการฆาตกรรมและการสอบสวน ผู้เขียนบทสตีเฟนบุชชาร์ด เริ่มถ่ายทำในเดือนพฤศจิกายนปี สองพันเก้า และออกอากาศทาง บี บี ซี วัน ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเจ็ด เมษายน ปี สองพันสิบ ซาร่า เลคาเชอร์ และเอียนฮาร์ต นำทีมนักแสดง ยังมีละครเพลงเรื่อง London Road ซึ่งได้รับมอบหมายจาก Royal National Theatre เขียนบทโดยเอเลกี้ไบรท์และอดัมค็อก มีพื้นฐานมาจากการสัมภาษณ์ผู้อยู่อาศัยบนถนนในอิปสวิชที่สตีฟไบรท์อาศัยอยู่ ภาพยนตร์ดัดแปลงจากบทละคร ได้รับการปล่อยตัวในสหราชอาณาจักรช่วงปี สองพันสิบห้า คดีนี้ถูกนำเสนอในตอนของสารคดีเรียลไครม์อีกด้วย และนี่ก็คือเรื่องราวของสตีฟ ไรท์ โดยพ่อของเขาได้ออกมาเปิดเผยว่า เขาคิดว่าในช่วงที่หย่าร้างกับภรรยา แล้วภรรยาของเขาได้ขึ้นรถไฟจากไป โดยทิ้งลูกชายไว้กับเขา นั่นน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของการที่ทำให้เขามีความบกพร่องทางจิตใจบางอย่าง จนกระทั่งก่อเหตุขึ้นมา อย่างไรก็ตามพ่อของเขากล่าวว่าตัวเองจะไม่ให้อภัยในสิ่งที่ลูกได้กระทำลงไปเป็นอันขาด ปัจจุบันสตีฟ ไรท์ก็ยังถูกคุมขังจำคุกตลอดชีวิตอยู่ ตอนนี้เขาน่าจะมีอายุได้ประมาณ หกสิบสี่ ปีแล้ว นิยายเสียงเรื่องสั้น เรื่อง บอกแล้วไงข้าไม่แต่งกับเจ้า ผู้เขียน ล้านวลีร่าย สามารถทดลองอ่านได้บนเว็บไซต์ Read a Write Fiction Log และเด็กดี บทนำ คุณหนูสุดป่วน อุ่นไออรุณแผ่ไพศาลสวัสดิ์ท่วนทั่วถิ่น ขจัดสิ้นความมืดมนยามรัตติกาล หมู่มวลบุปผาต่างเบ่งบานเคียงคู่ความสดใส แห่งเมืองใหญ่ฉางเฉิง อันเป็นเมืองหลวงของแคว้นฉาง ซึ่งปัจจุบันนั้นปกครองโดยองค์ฮ่องเต้ตากัง นางหงเคียงบัลลังก์คือองค์ฮองเฮาเป่าชาง บุตรีคนโตจากสกุลเฉิง ผู้ทรงธรรมและแข็งแกร่ง ชาวเมืองต่างใช้ชีวิตอยู่กันอย่างสุขสำราญ ความเฟื่องฟูแพร่สะพัดไปทั่วแดนดิน นับว่าฉางเฉิงเป็นเมืองที่ไม่เคยหลับไหล และในบางครานั้นอาจมีเหตุการณ์บางอย่างที่ดำเนินไปอย่างพลิกโผ จนทำให้รู้สึกว่าเมืองฉางเฉิงนับเป็นเมืองที่สุดแสนจะชุลมุนวุ่นวายไปเสียแล้วด้วยซ้ำ หลีกไป หลีกไป หลบหลบ อย่าขวางทางข้า สตรีใบหน้าหวานหยดย้อยในชุดหรูหรายาวราพื้น ทว่าบัดนี้ชายกระโปรงกลับลอยละลิ้ว ด้วยสองมือคู่งามของนางนั้น ยกถลกมันขึ้นให้พ้นบาทา ซึ่งกำลังซอยยับ เพื่อวิ่งหนีกลุ่มคนหนึ่งที่วิ่งไล่หลังมา ชาวประชาต่างเพียงชายตามองสตรีนางนั้น พลางถอนหายใจ บ้างก็ยิ้มกิ่มด้วยความคุ้นชินกับภาพเบื้องหน้า เสียงแหกปากของนางนั้นช่างคลับคล้ายคลับคลาเสียงลม ที่มักจะมีคลอเคลียบรรยากาศภายในเมืองไปเสียแล้ว เอาอีกแล้วหรือเนี่ย คุณหนูสองของสกุลอัน ไม่เคยวางตัวอยู่นิ่งเฉยเหมือนสตรีอื่นใดเลย แม่ค้าแผงผักหวานฉ่ำหันไปกล่าวกับคุณยายเจ้าของร้านขายบะหมี่ หากวันใดนางนิ่งเฉยไป ข้าคงคิดว่ามีท่านเทพองค์ใดมาร่ายมนต์ใส่นาง ท่านยายเจ้าของร้านขายบะหมี่กล่าวพลางประกบสองมือขึ้นพนมไหว้ฟ้าเบื้องบน สองมุมปากยกยิ้มขึ้นอย่างเอ็นดูสตรีที่นางกล่าวถึง สายตาพันมองเหล่าคนรับใช้ของจวนสกุลอันเองที่วิ่งตามคุณหนูของตนอย่างกระหืดกระหอบ พริบตาต่อมากลับมีเด็กหนุ่มหน้าตาละอ่อนผู้หนึ่ง วิ่งมาถึงหน้าร้านแล้วทรุดตัวลงนั่งพักบนเก้าอี้ของร้านอย่างเหนื่อยหอบ ท่านยายจึงช่วยรินน้ำชาส่งให้เขาได้ดื่มแก้กระหาย เจ้าเป็นเด็กใหม่หรือ ข้าไม่เคยเห็นหน้ามาก่อน ท่านยายทวงถามคนที่รีบยกน้ำชาขึ้นดื่มจนเกือบสำลัก <sighs> เหนื่อยแทบขาดใจ ท่านยาย ปกติพวกเขามักต้องวิ่งไล่กวดคุณหนูเช่นนี้ตลอดเลยหรือขอรับ ข้าเพิ่งย้ายออกมาจากการเป็นเด็กเผาถ่านในครัวสกุลอัน มาคอยอยู่ดูแลคุณหนู ไม่คิดเลยว่าต้องมาวิ่งสู้ฟัดขนาดนี้ <laughs> หากเป็นคุณหนูใหญ่สกุลอัน เจ้าคงไม่ต้องลำบากเช่นนี้หรอก แต่นี่เป็นคุณหนูสอง เจ้าก็เรียนรู้งานใหม่ของตนเองไว้ให้ดีเถอะ ท่านยายตบมือลงบนบ่าเด็กหนุ่มเบาๆ อย่างเป็นกำลังใจให้ ทว่าคนที่ได้รับกำลังใจ บัดนี้หน้าถอดสียิ่งกว่าเดิมไปเสียแล้ว ท่านยาย การวิ่งเช่นนี้ นับเป็นหน้าที่ของข้าด้วยจริงๆหรือขอรับ พวกข้ามิต้องขาเปลี้ยไปก่อนวัยอันควรหรือขอรับ เด็กหนุ่มโอดครวญ ทำใจเถอะนะพ่อหนุ่ม นี่แหละหน้าที่ของเจ้าในฐานะบ่าวรับใช้คุณหนูสอง อันเยี่ยนฉี ท่านยายกล่าวคั่วหัวเราะ แม่ค้าขายผักเองก็พลอยขำสีหน้าเหวอของเด็กหนุ่มไปด้วย คุณหนูอันเยี่ยนฉี ยายท่านเป็นสตรีเช่นนี้ เด็กหนุ่มยังไม่หยุดร่ำไห้
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ต้องขออภัยนะคะสำหรับการหายหน้าหายตาไปนานขนาดนี้ หลังจากนี้ก็จะกลับมาอัพนะคะ จัดมาเล่าแล้วก็เล่าสยองนะคะ สลับกันไป จะพยายามมาเจอทุกท่านให้ได้สัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง คลิปค่ะ ตอนนี้ในช่องก็มีคลิปที่ติดเหลืองค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ว่าเล่าสยองเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นคลิปวิดีโอก็จะเป็นสีเขียวให้ได้ ก็จะพยายามอัพเล่าสยองนะคะ สลับกับจัดมาเล่าไปเรื่อยๆด้วยค่ะ ส่วนวิดีโอข้างต้นที่ได้รับชมไปเมื่อครู่นี้ก็จะเป็นนิยายเสียงนะคะ อัพอยู่ในช่องใหม่ค่ะ ที่ชื่อว่าล้านวลีร่าย อาจจะไม่ใช่เรื่องสยองขวัญซะส่วนใหญ่นะคะสำหรับใครที่อยากฟังอะไรสบายๆก็สามารถเข้าไปรับชมรับฟังได้ค่ะ ส่วนใครที่อยากจะเป็นกำลังใจสนับสนุนกันก็สามารถเข้าไปกดไลค์กด Subscribe แล้วก็เปิดคลิปวิดีโอชมกันได้นะคะ อย่างไรก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่สนับสนุนกันเรื่อยมา แล้วพบกันได้ใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ ขอให้ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะช่วงนี้ สวัสดีค่ะ